เพิ่งตื่นจากนอนพี่น้องเออ นี่มีตัดยางกันหลับเสร็จแล้ว แต่วันนี้มีคำถามมาพี่น้อง มีคำถามว่าคนตัดยางทำไมต้องกินกาแฟนี่ครับผม ว่าทำไมต้องกินกาแฟ แต่เราก็มาคิดเล่พี่น้อง ถ้าเรายกขึ้นมาถึงเรากินเบียร์กับเปลกพี่น้อง หรือว่าเรากินเหล้าขาวกับเปลก กาแฟจะมี เขาเรียกว่ากาเฟอีนมีสารกระตุ้นทำให้เราตื่นตัว ทำให้เราไม่ง่วงนั่นเองพี่น้องทำให้เราตื่นตัวพร้อมสำหรับการทำงาน นั่นแหละพี่น้อง ทำไมเราถึงกินกาแฟเพราะว่าอย่างน้อยน้ำร้อนกับกาแฟที่มีกาเฟอีนทำให้เรา ตื่นตื่นเต้นตื่นตัวและก็ทำงานได้ดีแต่ถ้าว่าคนตกพี่น้องเออตื่นเต้นเน่วิ่งกลับบ้าน คนราด มากินกาแฟด้วยกันพี่น้องกินกาแฟเสร็จแล้วเราไปตัดยางด้วยกัน อ้ายตัดยางลาวคืนนี้ไปลุ้นกันข้างหน้าว่าคนอีตกหรือไม่พี่น้องนะ <laughs>